เดี๋ยวก็คิดผิดคิดถูกคิดทำไมได้นะ
โอ้ยก็มันมันมาสายนี่แล้วแม่
ภาษานี่ตัวอยู่ที่
เขาก็มีธุรกิจนะเขากำลังเปิดบริษัทนี่ไงขอเวลาอีกสามเดือนเนาะมันก็เป็นบริษัทละ
ไอ้ยังฮือใจแม่ยังไดจะฮือโอกาสตัวอีเนาะ
ได้เจอเธอมันเหมือนกับฝันไป ก็เธอนั้นด้านน่ารักไง เพราะว่าเธอนั้นมันไม่เหมือนใคร อยากจะได้เธอเป็นแฟนฉันต้องทำยังไงได้เจอเธอมันเหมือนกับฝันไป ก็เธอนั้นด้านน่า
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ในช่อง
เจส บี โอ ชา
เนียวนะคะใช่ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนแม่ลูกนะคะจะมาทำคลิปแกล้งมอสกันนะคะทุกคนหลายๆคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเจียเมื่อไหร่จะออกอาละวาดแกล้งมอสสักทีเห็นมอสมันแกล้งเจียหลายคลิปแล้วนะคะรอบนี้นะคะเจียไม่ได้มาคนเดียวแล้วไม่ได้มาเล่นๆอีกด้วยนะคะรอบนี้นะคะเจียมากับแม่ค่ะแม่
จ้า
เฮ้ย โอเค ถามได้ตอบได้
ได้
อับดุลเอ้ยเอ้ยกินข้าวหรือยังเอ้ย
กินแล้วเอ้ย
เออเออแม่เจียเออทุกคนวันนี้นะคะเจียกับแม่นะคะจะมาแกล้งมอสโดยการที่เจียจะให้แม่เนี่ยแบบว่าอวยผู้ชายแบบรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกับเจียนะคะว่าแบบอุ้ยหล่อจังเลยอยากได้เป็นลูกเขยเฮ้ยอยากเป็นลูกเขยไหมอะอย่างประมาณนี้นะเจ้าอวยคนอื่นที่แบบใจลูกเขยตัวเก่าอย่าเออนั่นน่ะเออเข้าใจก็
เข้าใจก็คืออยากได้อืมก็ต้องไว้
เออแม่ก็ทำเป็นแบบต้องแสดงอาการกิริยาหุยเจียคนนี้อย่างมันรอกันนะอีเนอร์
เออชอบอยู่แล้ว
เอออันน่ะแบบใครเปลี่ยนอยู่แล้วมันก็ในใจอ่ะ
เออเออ เออ
มันมายากไหมมันก็คือเคย
เอ อ เออ
ใครเปลี่ยนกะ
เออ
มันรอมันเนาะ
เออมันอุ้มหมูเรียก
อ๋อโอเค โอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราสองคนด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนไปเลยค่ะไปชมคลิปของเรากันเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเจียตั้งกล้องแล้วนะคะหนึ่งปังปังนะคะเดี๋ยวเราจะรอมอสมาแม่เดี๋ยวรอมอสมาก่อนเดี๋ยวลืมแผนเด้อเข้าใจเหรอ
เข้าใจ
แม่จะบอกอะไร
ก็บอกว่าอยากได้ลูกเขยทำไม
เออ เออ แม่มันมา
อ้าวมันมันมาได้ไงอ่ะตัว
ก็มากับแม่
อ้าวแม่สวัสดีครับแม่มาตั้งแต่ตอนไหนแล้วครับ
ไม่อยากอยู่เขาหน้าต่าง
อืม
เออคือเขาก็จะไปละอ่ะ
ข้อความไปเรื่อย
เฮ้กะว่าไปเลยที่ไหนว่าอยู่เนี่ยเป็นตัวเป็นตนเนี่ย
อะไรพี่
ปวดเยี่ยว
เมา <laughs> แม่กินข้าวยังครับ
กี่แล้ว
One hour later.
เออเท่เนาะ
เออให้จะมันเฮ้ย
รออยู่
เออให้จะขยันเฮ้ยเอออีกะให้จะมาค้าค้าขายขายดีแบกปูเนี่ยจะได้อยู่นี่
เออ
เออใครได้จะเอียนี่เออ
ใครได้ใหม่กะ
ก็ดีอยู่นะถ้าไม่ก็ดีดีกว่าเก่าก็ใครได้อยู่
พวกแมวไปเรื่อยเออเรื่องอะไร
แม่นี่ค่ะ เออ
อะไรอะตัว
อะไร
ดูอะไรอ่ะ
อะไรเขาดูกับแม่สองคนเรียกอะไร
ไอ้ก็ถามมันดูอะไรเฉยๆแม่ดูอะไรอะครับ
เออดูรูปเนี่ยอืมรูปได้เนี่ย เออเนาะดีขนาดเลยแม่ว่านะจะจำไว้น้องได้เพิ่นก็ที่ปอเขามาคือมาพอแม่เนี่ยการเนี่ย
อ๋อนี่อย่างอะ
เออเขาไปเรียนหนังสือนะเขาจบวิศวะก่อนนะ
วิศวะเลยกะ
เออวิศวะนะเขาเนี่ย
จบที่ไหน
มันจบ creator อะพี่โอ๊ต
เขาชอบทำงานกะ
บ่ชอบทำงานเขาจะชอบทำธุรกิจ
โอ้
อันนี้ผมว่าจะลงหุ้นใหม่นะพี่โอ๊ต
เขาทำธุรกิจอย่าง
เปิดร้านอาหารผมว่าผมอยากทำ
เขาก็มาหาแม่
แล้วเปิด
ได้ยังไงต่อ
เขาก็อยากทำธุรกิจเขาก็มาศึกษางานโอ้แม่ว่าที่อีคนที่เขาฐานนั้นหน้าตาก็ดีดีอ่ะเนี่ย
ใครใครอะครับ
เอ๊ะเราจะบอกว่าได้นี่
โอ้ยแม่แต่หมอก็เปิดร้านอาหารแล้ว
เขาจะมาทำธุรกิจส่วนตัว
กะ
ทุกคนเดี๋ยวนี้
แต่เขาก็แค่จบใหม่นะเขาอาจจะแบบไปไม่รอดก็ได้
โอ้ก็จบไหม ว่าไปเลยเขาทดลองมาแล้วเขาเป็นคนเลือกเองอ๋อเขาดูแล้วว่าเออเขาจะมาค้าขายเขาว่าพ่อแม่เขาก็ค้าขายเขาเลยมาศึกษากับแม่ค้าขายแต่
กะ
อ๋อ
แม่ชอบคนที่อี
แม่เขาช่วยไงแต่เขาเขาทำเองไง
เออแม่ก็ต้องชอบแม่จะมาเนี่ยคนเดียวมาสอนเอาคนเดียวแม่ชอบธุรกิจเออแม่
มอสก็ชอบนะแม่มอสก็ชอบธุรกิจ
ก็ชอบก็ยังมาเนี่ย
มอสก็อยากทำอยู่นะครับ
ก็มาเนี่ยกะก็ถึงจะชอบอ่ะมันเนี่ยมันไปตามเส้นทางของมันแบบมันทางมันดีกว่าเสียก็คิดผิดคิดถูกคิดทำไมได้นะ
เออแม่มองไปเรื่อยๆคบกันมาเมินแล้วเนาะ
มันก็เหมือนกันไปห่วง
หกปี
น่ากะได้อย่างฟอง
ได้สักอย่าง
แล้วใครได้ก็
แม่อู้ไปเรื่อยมอดมันก็น้อยใจหมดก้า
มันก็เลี้ยงพี่เจียได้
ได้กะ
ก็เลี้ยงได้อยู่ก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยอะกะ
เออน่ะแม่ว่าแล้วมันได้กินเหล้าอะ
เรายัง
เหล้าภัตตาคาร
เฮ้ยล่าสุดเขาก็พาตัวไปกินนี่ไงชูชิไงเป็นหมื่นเลยเขาก็เลี้ยงตัวล้อ
เฮ้ยแม่ว่าธุรกิจดีกว่า
นักธุรกิจเนาะ
อืม
ถ้าเคยมอดเป็นตอนนี้ตันวะ
ไปอยู่ที่ตัวสอนมันนะกะมันจะตันก็ถ้าตัวหักมันตัวก็สอนมันบ่มันหักตัวมันก็เอานะกะสอนจะตายสอนไม่สอนง่ายวะ
เออ
สั่งหาริมทรัพย์อะเนาะ
เออแม่มีให้หมดอะสั่งหากะ
แม่เอ็นดูไอ้มอดไปอู้อัน
อันนั้นกะตัวหักมันบอกว่าใครได้ธุรกิจเออ
โอ้ยก็มันมันมาสายนี่แล้วแม่
ภาษานี่ตัวอยู่ที่มันสอนมันนะกะถ้าสอนมันได้ก็ได้สอนมันยากมันก็ยากนะกะ
เขาก็มีธุรกิจนะ
ธุรกิจอะไรตัว
เนี่ยเขากำลังเปิดบริษัทนี่ไงขอเวลาอีกสามเดือนเนาะมันก็เป็นบริษัทละ
ไอ้ยังฮือใจแม่ยังไดจะฮือโอกาสตัวอีเนาะ
ขอเวลาออฟปีนึงเอามาเลี้ยงแม่ได้เลย
เออเสียจะเลี้ยงแม่วะ
เออ
มึงใครจะเลี้ยงใครเนี่ยเอาตัวว่ากะเอาเดี๋ยวเนี่ย
ตัวนี้ก็ก็ลองก็ลองดูว่ามันจะเลี้ยงแม่ได้ก็
เออก็ลองพอกะ
แม่มันดึกแล้วนะครับเดี๋ยวผมตัวไปส่งแม่แล้วมั้ง
ไปสายละแม่อาจจะได้ลูกเขยใหม่แล้วก็เอ็น
เออแม่ที่ใครได้
หาใหม่ไม่ได้ดีกว่านี้แล้ว
คนเก่าก็เหมือนเก่านะกะคนใหม่อาจจะได้ใหม่
พี่ว่าเดี๋ยวผมไปนอนแล้วนะส่งงานผมด้วยนะพี่แม่เดี๋ยวผมไปนอนแล้วนะครับเขาง่วงละ เดี๋ยวว่าคุยกัน
โอเค
ตามใจเตอะ
ค่อยนอนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
เสียก็คิดผิดคิดถูกคิดทำไมได้นะ
สักอย่างแม่อู้ไปเรื่อยมอดมันก็น้อยใจหมดก้าเอ็นดูไอ้มอดไปอู้อัน
อันนั้นกะตัวห้างมัน
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。
น้องไปแข่งข้อตายนะ
ไปรักไงอะกะไปแขวนเขาตายอะ
บ่ฮู้นะกี่จะตายกะสมัยนี้เพิ่นฮิตกันจะตายนี่แต่น้อยอกน้อยใจเนี่ยยังบ่ได้ก็ตายอย่างเดียวอ่าเปิ้นบอกฮือเนี่ยจะอีเปิ้นบอกฮือมากล้ามาขายคิดนักอืมอ่ะก็บอกว่าใครได้ใหม่อีกอะจะได้เป็นคนใหม่เนี่ยอย่างใหม่กล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองจะได้คนใหม่
อืม
อืม
แม่เอาไปเฉลยมันเตอะมันให้ละ
เออมันอย่างมั่วเนี่ย
เออมันนิ่งขนาดมันไม่อย่างนี้แหละมันต้องไปจุดเนี้ยแหละตัว ตัว
ฮะ
ทำไรอ่ะ
ไม่ทำไร
ฮะ
ไม่ทำไรอะไร
ทำไร
ทำ ไม่ได้ทำไร
แล้วหนีเข้ามาทอนทำไม
ก็จะมาจะมานอนก่อนถ่ายแล้วพี่โอ๊ตเมื่อกี้พี่เมาไหมเหรอพี่ถ่าย
อะไรเขากับแม่พูดเล่น
พูดเล่นเลย
พูดเล่นไปนะแม่
มอดแม่อูเล่นให้กับฮักมอดอยู่
ครับแม่
มอสอาจจะมีเมียใหม่ไปแล้ว
เออนั่งหารูปเมียใหม่อยู่นี่พูดเล่นก็ได้แม่
แป๊บเดียวก็ใครได้ล่ะ
<laughs> พูดเล่นเฉยๆตัวเขาคิดจริงเนี่ยแม่พูดเล่นแม่พูดเล่นเหรอครับ
แม่ตะกี้แม่อู้เป็นเรื่องแต่เหรอ
อูเล่นเพื่อมอดจะได้ปรับปรุงตัวทำไม
แค่นี้ก็ยังไม่ดีพอใช่ไหมต้องดีกว่านี้ใช่ไหม
แกล้งแม่จะให้มอสมีไฟขึ้น
โอ้
เสียดายเลยกำลังจะหาเมียใหม่ใช่ไหม
เออไม่ใช่
โอ้มันใครได้ไหมน่ะ
แม่ยังไงน่ะ
ว่าแล้วเห็นบอกเออจะไปเชื่อมันเออ
โอ้ยเขาจะร้องไห้เมื่อกี้แอบข้างในห้องน้ำตาเขาไหลตั้งหนึ่งหยด
หนึ่งหยด
เกินไปอ่ะพาแม่มาแกล้งอย่างงี้ไม่เอาไม่เอา
โอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราสองคนด้วยนะคะใครอยากให้เจียทำคลิปอะไรแกล้งมอสนะคะเม้นมาใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะบ๊ายบายทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอคุยกับแม่ยายเขาแป๊บหนึ่งนะ
แม่ยายนี่แม่ยายอยู่นี่
อ้าวอ้าวแม่ยายอยู่นี่เหรอ
เออทะลึ่งทะลึ่งแม่มันจะซ่อมแม่ยายใหม่เด้อ
เออ
มันจะซ่อม
มันใครได้ใครได้อ่ะ
เออใครได้ตัวจะสั่นแล้วเนี่ย